สวัสดีครับวันนี้ผมมาแปลกหน่อยนะครับซึ่งผมมาใน ร่างสติ๊กแมน ซึ่งมันเป็นยังไงผมเบียวอลันเบเกอร์ เออ รูปร่างอย่างเงี้ย I am Mo I am Mo ซึ่งมันเป็นยังไงอืม ก็มันไม่ทำกัน ซึ่ง คือต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงเพราะข้างบนตรงนี้มันไม่พอนะ อะไรอ่ะเออผมอธิบายรูปภาพ ยังไงครับผมอาจจะ คุยแบบเอนะครับซึ่ง อืม ได้แรงบันดาลใจมาจากไม่แค่หน้าละกัน แค่นี้นะครับเป็นแค่หน้า ออกไป คือใครที่รอซีรีส์จ้างนะครับเนี่ยผมมีซีรีส์มาทดแทนคือซีรีส์ ซีรีส์เล่าแล้วคุย แบบจะรู้ประสบการณ์ทุกตอนที่ ผมได้ทำ YouTube มา แบบนี้จะรู้ประสบการณ์แล้วแล้วแล้วก็ทุกสรรพสิ่งที่ผมทำ YouTube มานะครับ คือไอซีรีส์เนี่ยมันเป็นการหลอกซีรีส์จากนักรบ ซีรีส์จากนักรบเนี่ยเป็นซีรีส์หลักในช่องนะครับ เออไอไอตอนจบคือวัดผมมันเขียนว่าภาคหนึ่งนะครับ เอ้ย แล้วเออเอ้ย แล้วซีรีส์นี้จบแล้วใช่ไหมครับซีรีส์นี้จบแล้วใช่ไหมครับ ซีรีส์นี้จบแล้วใช่ไหมครับ ไม่ครับ มันยังไม่จบนะครับมันมีต่อถึงภาคแปดเลยนะครับ เปิดๆอาจจะเยอะมันด้วย นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะคุยแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จบคลิปเอ้ยไม่ใช่ นะครับซึ่งไอ้คนที่สปอยไปตอนเริ่มต้นเนี่ยชื่อว่าคนนี้เลยพี่คนนี้ ซึ่งพี่คนนี้มีชื่อว่า ริวโจ ใช่ชื่อว่าริวโจนะ ซึ่งขนาดเป็นผมผมก็ยังเป็น ช่องของพี่ริวโจเลย อืมเห็นไหมริวโจ ที่ผมชอบสุดอืมคลิปนี้
เฮ้ยนี่นี่นายมานั่งช้อนแล้วทำไมเนี่ย
ใจเป็นนายกายเป็นนาง
อืมไม่เป็นไรหรอกนะก็นั่งทำงานไปสิไม่เห็นมีอะไรเลยมันจะไม่มีอะไรได้ไงเนี่ยฮะทำไมแกชอบแกล้งเราแบบนี้ตลอดเลย ก็ ก็แกน่ารักดีอะ เฮ้ยอย่าขยับดิอย่าขยับจะทำอะไรอย่าปล่อยนะเว้ยอย่าหยุดได้แล้วโอ๊ย
ต้องไปดูซ้าย
อย่าปล่อยสิ ได้เลยได้เลยได้เลย เดี๋ยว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 ไม่ใช่ช่วยแบบนั้นหมายถึงให้ช่วยเอาฉันออกไปจากไอ้สองคนนี้ทีทำอะไรกันเดียวนี่มัน ทำไมอย่ามาทำอย่างนี้ในห้องนี่นักเรียนทำอะไรกันเสียงดังมาถึงห้องอาจารย์เลยเนี่ยนี่พวกเธอทำบ้าอะไรกันเนี่ย